ด้วยใจที่มุ่งมั่นบวกกับความรักในผืนป่าและอยากจะช่วยส่งต่อความอุดมสมบูรณ์แบบนี้ให้ถึงมือรุ่นลูกรุ่นหลาน ลุงเชียนบัวอุไรจึงนำแนวคิดป่าครอบครัวมาปรับใช้ในพื้นที่ โดยเริ่มต้นจากปลูกพืชสมุนไพรไม้ยืนต้นภายในพื้นที่ตนเอง จนเกิดเป็นแหล่งรวบรวมความหลากหลายทางชีวภาพที่มีสภาพใกล้เคียงกับป่าธรรมชาติ และพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้การใช้ประโยชน์ และอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ และภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งลุงเชียนและชาวบ้านมักจะเปรียบป่าครอบครัวว่าเป็นเสมือนตู้เย็นหลังบ้านเลยครับ ที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตและบริโภคภายในครัวเรือนได้ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย ป่าครอบครัวเป็นกิจกรรมที่สร้างทั้งความยั่งยืนภายในครอบครัว และสร้างความยั่งยืนให้แก่ทรัพยากรชีวภาพในชุมชนอีกด้วยครับ
ป่าครอบครัวที่นี่มีประโยชน์ที่ ทุกอย่างที่เราปลูกมันกินได้แล้วก็ทุกอย่างที่เรากินเราปลูกเพื่อเป็นเศรษฐกิจของครอบครัวแล้วก็เพิ่มแหล่งอาหารให้กับชุมชนด้วยแล้วเราก็จะเอาไปทำผลิตภัณฑ์เช่นเป็นสมุนไพรต่างๆที่ทำเป็นชาทำเป็น เวชสำอางเราก็ต้องใช้จากสมุนไพรทั้งนั้นคือประโยชน์ของมันในป่าหลังบ้านหรือป่าครอบครัวเนี่ยมีประโยชน์มหาเหมือนอยู่ ในตู้เย็นหลังบ้านเป็นชีวภาพที่ไม่มีที่ไหนนอกจากในป่า
สำนักงานมีแนวคิดว่า พี่น้องประชาชนเป็นผู้ที่อยู่ใกล้แหล่งทรัพยากรชีวภาพ จะมีบทบาทสำคัญในการดูแลรักษาทรัพยากรชีวภาพเหล่านั้น จะทำให้ประเทศได้รับประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่ป่านะครับตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้มีการเพิ่มพื้นที่ป่า 40% นะครับการได้ประโยชน์ในส่วนของการ เป็นแหล่งอาหารนะครับเป็นคลังยาสมุนไพรนะครับเป็นแหล่งที่เอาไปใช้ทำเครื่องไม้ใช้สอยต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านเรือนนะครับนอกจากนี้เนี่ยจะมีแหล่งในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ธรรมชาตินะครับแล้วก็การถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับตลอดจนการเป็นพื้นที่ที่ช่วยบรรเทาในเรื่องของภาวะโลกร้อนนะครับสุดท้ายเป็นในเรื่องของการสนองพระราชดำริในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
เห็นป่าครอบครัวของคุณลุงวิเชียรแล้ว ก็ทำให้ผมคิดว่าถ้าสังคมเมืองจะมีป่าครอบครัวเป็นของตนเองบ้าง เริ่มจากแค่ป่าครอบครัวรั้วกินได้ ก็น่าจะเป็นความเปลี่ยนแปลงเพื่อชีวิตใหม่ที่น่าสนใจ แถมยังทำได้ง่ายๆ เห็นผลจริงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งจะสร้างความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนครับ